อืม
เพราะว่าหนี้ครัวเรือนกลุ่มหนึ่งดีๆเยอะเหมือนกันนะอาจารย์
ครับ ครับ
ครับ
ตกชั้นมันแค่หกแสนกว่าล้านหนึ่ง
อืม
จากสิบหกล้านล้านกว่าเนี่ยนะครับ
ฮะ
ฉะนั้นกลุ่มหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าเป็นกลุ่มที่ถ้าวันนี้เราจะคุยเรื่องหนี้ครัวเรือนเนี่ย
อืม
นะครับ คุณต้องคิดเรื่องหนี้ของใหม่ไหลเข้ามา
อืม
ก็คุณเล่นปล่อยสินเชื่อบุคคล บัตรเครดิต
ครับ อืม
ไอ้ไฟไอ้ไฟแนนซ์รถนี่มันก็ reject เยอะแล้วนะ
อืม
ฮะ
บ้านกับบ้านกับรถนี่ก็ reject เยอะนะ
ใช่ใช่ใช่
สินเชื่อบุคคลเห็นยังกระหน่ำ summer sale อยู่เลย
เออ
แล้วพอของใหม่เข้ามาแล้วของเก่าที่เป็นกลุ่มหนึ่งที่ดีๆ
อืม
ท่านออกมาตรการอะไรดูแลเขาหรือยัง
ครับ ยังไม่เห็นเลย
ปัญหาหนี้ครัวเรือนที่มัน volume มันสูงไม่น่ากลัวเท่ากับมันอยู่ชั้น เอส เอ็ม โต
อืม
อืม
ขึ้นกับ
อืม
เอ็น พี แอล โตขึ้นนะ
อืม อืม
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าทำกลุ่มสาม มากินกลุ่มสองด้วยการ
อืมอืม
haircut เนี่ย ผมคิดว่ามันมีวิธีที่เร็วและง่ายกว่านั้นก็คือว่า
อืม
อาจจะใช้วิธีนี้ได้ไหมอาจารย์ก็คือแปดหมื่น
อืม
กว่าล้านที่พูดเมื่อกี้
ครับ
ครับ
เอามาตั้งเป็น เอ เอ็ม ซี จริงๆจัง
อ่าแล้วก็กวาดกวาดไปเลย
ๆแล้วก็โยกมาอยู่ใน เอ เอ็ม ซี
เออ
จะไปลดจะไปอะไรนี่ไม่ต้องออกกฎหมายให้มันรุงรัง
อืมอืม
เราเคยพูดในรายการหลายครั้งเรื่อง
ใช่ใช่ครับ
National เอ เอ็ม ซี
อ่าฮะ
แต่ถ้าไปอยู่ในซ่อนอยู่ในแต่ละแบงก์เองทำเองไปจอยเวนเจอร์กันอะไรเนี่ย
อืม อืม
มันเล็ก
ใช่
แล้ว
อ่าฮะ
แบงก์ชาติอาจจะรู้สึกว่าจะลดจาก สี่จุดหกจุดสี่หก มาเหลือ สองสาม เนี่ย ถ้าลดแล้วมันไปผูกลางไว้แล้วตั้งเป็นแห่งชาติเนี่ย
อืม อืม
แล้วจะเพิ่มทุนเป็นแสนล้านเลยก็ได้เนี่ยโอ้โห
อืม
ฮะ อ่าอ่าอ่า
อาจารย์นะ ผมว่ามัน service ได้เป็นสิบเท่าได้เลยนะ
ครับ อืม
ครับ
อืม
แล้วเวลาซื้อหนี้ออกมาจากแบงก์รัฐอะไรต่างๆแล้วก็ใช้วิธี จี ทู จี ไปก่อน
ครับ
ไม่ต้องจ่ายเงินสดกันก็ได้
อืมอืม
ฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าทำได้ถ้าจะ haircut แต่ถ้าจะไปออกก็เลย haircut อยู่ในแบงก์เนี่ยผมว่าต้องไปออกกฎหมายอะไรที่ไปคุ้มครองคนทำงานเขาหน่อย
อืม
ครับ
เออ
ใช่ครับ
ครับ
แต่ท่านจะออกตรงนั้นอยู่แล้วก็ทำเป็น เอ เอ็ม ซี กลางเลยดีไหม
ใช่ใช่
แล้วก็ให้แบงก์ชาติลดไปสักปีหนึ่งเลย
มันจะคล่องตัวกว่ากันเยอะ อืม
หรือจริงๆจะลดไปเลยสองปีไม่ใครเขาว่าอะไรนะ
อืม
อือฮึ
อืม
แต่ลดแล้วมันคือมาอุ้มลูกหนี้ที่มันเกิดอาการตกร่วง
อืม ครับ
อะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าหลายคนอยากจะอยากจะร่วมมือ
อ่าฮะครับเออ